สวัสดีครับ。三菱電機 Kang Yong Watana 社長の神谷です。当社は三菱電機の空調家電製品の販売を始めて今年でごじゅっしゅうねんを迎え、おかげさまでタイ市場においてトップシェアをいただいております。世の中の環境がこれから大きく変化していく中で、皆様のバイタリティとアイデアで次のごじゅうねん先に向けて一緒に歩んでまいりましょう。ขอบคุณครับ。
บริษัท Mitsubishi Electric Kang Yong Watana จำกัด หรือ MKY เราได้รับรางวัลเกียรติยศด้านสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สิบสี่ ปีติดต่อกันครับ
เรามีสวัสดิการที่พร้อมมอบให้กับพนักงานและครอบครัวของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล บิดามารดา คู่สมรส และบุตร ประกันชีวิตและสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
เรามีเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่หลากหลาย และทันสมัยที่พร้อมตอบโจทย์การทำงานของพนักงานในปัจจุบัน
และเรายังเป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย และให้บริการหลังการขายผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ Mitsubishi Electric ค่ะ
เรามีความหลากหลายของพนักงานหลายเจเนอเรชันทั้งรุ่นพี่ รุ่นน้อง และพนักงานรุ่นใหม่ ที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวและมีประสิทธิภาพ
เรามีสินค้ามากมายเลยนะครับไม่ได้เป็นเครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น พัดลม ปั๊มน้ำ รวมถึงเครื่องเป่าลมมือด้วยนะครับ ที่ตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคในปัจจุบันนะครับ จนได้รับรางวัลนะครับ Marketeer Number One Brand Thailand สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ซึ่งได้เป็นแบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยเลยนะครับ ในกลุ่มของสินค้าเครื่องปรับอากาศปั๊มน้ำนะครับ โดยนิตยสาร Marketeer นะครับผม
และรางวัลแบรนด์เครื่องปรับอากาศที่ได้รับความน่าเชื่อถืออย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีค่ะ โดยจากผลสำรวจ Thailand Most Admired Brand โดยนิตยสาร Marketeer อีกด้วยค่ะ
การประชุมใหญ่ๆจะกลายเป็นเรื่องนิดเดียวและดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพราะเรามีห้องประชุมและสัมมนาที่ทันสมัยและใหญ่โต พร้อมต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมอย่างเต็มกำลังครับ
และเรายังมีทีมวิศวกรขายที่มากความรู้และประสบการณ์ที่จะมาช่วยพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เรามีทีมอบรมและวิทยากรที่มากด้วยความรู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้กับพนักงาน อีกทั้งยังช่วยพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานของพนักงาน พร้อมช่วยเพิ่มพูนความรู้ และยังต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทให้ก้าวสู่ความเป็นหนึ่ง
บริษัทสนับสนุนให้พนักงานทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากโรคภัย ซึ่งกิจกรรมต่างๆของเรามีมากมาย ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
ออกกำลังกายห้อง fitness center แบดมินตัน ปิงปอง ฟุตซอล โอ้โห น่าสนุกจังเลย อืม แล้วอย่างนี้กิจกรรมแต่ละอย่างพนักงานสามารถเข้าร่วมฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แน่นอนครับ เพราะทุกกิจกรรมเราจัดสรรเพื่อให้พนักงานทั้งหมด รีบมาสมัครเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับเราสิครับ
สำหรับที่นี่นะครับเราก็มีมุมพักผ่อนนะครับให้เดินเล่นรีแลกซ์กันนะครับและมีห้องอาหารบริการกับราคาที่มาตรฐานและถูกหลักอนามัยด้วย
ด้านบริการเราพร้อมให้บริการลูกค้าด้วยความรวดเร็วและเป็นมืออาชีพครับ
เราพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความอุ่นใจของลูกค้า
เรามุ่งมั่นและตั้งใจในการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าประทับใจ
เราจะรักษามาตรฐานเพื่อความเป็นหนึ่งในด้านการให้บริการ
เราใส่ใจในบริการหลังการขายด้วยความรวดเร็วและประทับใจของลูกค้าเป็นที่สุดค่ะ
สำหรับบริษัทแล้วการให้ข้อมูลกับลูกค้าต้องถูกต้องรวดเร็วฉับไวพร้อมสร้างความประทับใจตั้งแต่ได้ยินเสียงแค่นี้หนูก็ได้ใจจากลูกค้าแล้วค่ะ
ผมใส่ใจทุกขั้นตอนในการซ่อมแซมด้วยใจแม้มีปัญหาเล็กๆผมก็ไม่ละเลยอีกทั้งผมจะพัฒนาและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่างไม่หยุดยั้ง
ครับสำหรับความประทับใจนะครับที่ทำงานที่บริษัท Mitsubishi Electric นะครับผมในเรื่องของทุกคนนะครับที่เราอยู่ด้วยแล้วนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมและยังมีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของด้านสวัสดิการนะฮะยังมีในส่วนของสวัสดิการด้านสุขภาพ สวัสดิการด้านด้านครอบครัวนะครับผมเชื่อว่าเลยครับทุกคนที่ได้มาอยู่ในครอบครัว Mitsubishi Electric นะครับผมจะมีความมั่นคงและมีความประทับใจอย่างผมครับ
ครับสำหรับความภาคภูมิใจและความประทับใจในการทำงานที่บริษัทนะครับโดยส่วนตัวก็คือการได้ร่วมงานกับบริษัทที่มีมาตรฐานและมีชื่อเสียงในระดับโลก สำหรับใครที่มาร่วมงานกับเรารับรองว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างแน่นอน
MKY เปรียบเสมือนเป็นบ้านอีกหลังอะค่ะที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอยู่เสมอนะคะแล้วก็รวมไปถึงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับพนักงานบริษัทได้ทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันใน MKY แห่งนี้นะคะ
ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปี บริษัท Mitsubishi Electric กันยงวัฒนาจำกัด หรือ MKY ได้ทำกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคมอย่างมากมาย จากการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาว MKY ที่จะพัฒนาและช่วยเหลือสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเราขอสัญญาว่า เราจะตอบแทนสังคมในทุกด้านที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้บริษัท Mitsubishi Electric กันยงวัฒนาจำกัด อยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไป